เลยเออเอาอันนี้นี่ แนะนำสมาชิก ของนักบอลหญิง <laughs> ทีมสายโทหนึ่งที่ผ่านการคัดเลือก ได้สิทธิ์โควต้าแค่
สวยสุดอย่างนี้แหละค่ะ
เออ หกคนใช่ไหมอ่านี่มาดูเหตุผลทำไมครูเลือกแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคน อันนี้เหตุผลครูนะ <laughs> อยากรู้ไหมอยากปีใหม่อยากรู้ไหม อยากรู้เออเอ้ยกระแตอยากรู้ไหมเออ ออกัสอยากรู้ไหม
อยากรู้
อยากรู้เออสิงหาก็ได้ มีนะ ฮะ
อยากรู้ค่ะ
อยากรู้
รู้ค่ะ
เออ เอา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 หมายเลขหนึ่งก่อนจะเอาประธานนี่แหละ
ทานบริษัท
อืม เฮ้ย
ตั้งหวังจริง
เฮ้ยได้เป็นประธานเพราะครูใช่ไหม ใช่ไหม ไม่รู้เฮ้ยได้เป็นประธานเพราะครูไหม ประธานนักเรียนน่ะเพราะครูไหม
อาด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 
ประธานนักเรียนก็คือแบบ
ที่เธอได้เป็นประธานนักเรียนนักเรียนทุกทุกวันนี้
พ่อครูพ่อครู
เพราะครูไหมกูถามว่าเพราะครูไหม
พ่อครูสนับสนุน
ฮะ ใช่ไหม ยังไม่รู้เจ้าของอีกไหมถามว่าใช่ไหม ฮะ เพราะอะไรตรงไหนเอาทำไมเพราะครูตรงไหน เออเอาถามว่าเพราะครูตรงไหนแต่ถือว่าเพราะ เพราะครู เพราะครูตรงไหน รู้ไหม ฮะเอ้ยรู้ไหม มีใครรู้บ้างไหม
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ฮะ
ไม่รู้ใจจริง
ไม่รู้เลย
พ่อครูบังคับ
ก็แปลว่าใช่ไหมล่ะ
ใช่
ใช่ไหมจีจ้าเบอร์อะไร
เบอร์แปด
ฮะ
เบอร์แปด
เบอร์สุดท้ายไหม
เบอร์สุดท้าย
เออเพราะครูให้จีจ้าสมัครไง
เออใช่ ให้
ฮะใช่ไหม
ไม่ซีซ่าสมัคร
ใช่ไหม ถึงเป็นเบอร์สุดท้ายไง อืม เออนี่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 คือ ครูสนับสนุนไหม
สนับสนุน
อืมอันนี้นี่เด็กปั้นครูไงอืม ปั้นตั้งแต่ปีที่แล้วไง ใช่ไหม
มันไม่ได้เล่นเดิมมัน
ใช่ไหมจีจ้า ปีที่แล้วใช่ไหมอุตส่าห์มาซ้อมกับพี่เขากับนินจาอยู่เนาะ อืมอันนี้ความมุ่งมั่นส่วนป หก ครูจะเรียกว่า บาปกรรมตามทัน ใช่ไหมปีใหม่ ฮะ ใช่ไหม เฮ้ยใช่ไหมกระแต เออการทำตัวไง ตอนเธออยู่ป ห้าเนี่ย พวก เธอจะแอนตี้พวกป หก นะ เวลาป หกซ้อมเธอมักจะต่อต้านอืมเวลาซ้อมกีฬาพวกเธอก็จะไม่ซ้อม เธอว่าใช่ไหมจำได้ไหมปีที่แล้ว เห็นปปหกปีนี้เล่นกีฬาสักกี่คน มีแต่นินจาอืมกับจีจ้าใช่ไหม นี่แหละเรียกว่าบาปกรรมตามทันไง พอพอดูเราไปแข่งกับเขา ฝีมือมันมันไปไม่ทันแล้วไง แต่ไม่กระแตเราแต่ปหกไม่ทันแล้วอ่ะ อืมเหมือนเธอแพ้เพราะอะไร รู้ไหม ฮะ ก็กูบอกแล้วในทีมน่ะ มันจะต้องเป็นระบบร่วมกันน่ะ มันต้องพัฒนาไปด้วยกัน ทีนี้ของของเธอเธอดูซิว่า ในทีมเธอที่เธอแข่งอย่างวอลเลย์บอลหญิงนะอ่ะ มันมันผิดพลาดตรงไหน รู้ไหมจีจ้า ปีใหม่รู้ไหม รู้ไหม ผิดพลาดตรงไหน ฮะ เออ ไอการรับรู้มันแทบทุกคนแล้วแล้วตัวบุคคลล่ะ อืม มันเป็นเพราะตัวบุคคลมันไม่ไม่พัฒนาตัวเอง เสียก็ไม่พัฒนา เสียแล้วก็ไม่พัฒนาอย่างนี้แหละมันเลยทำให้ ทีมมันไม่พัฒนาไง ยิ่งเอาอารมณ์มาเป็นตัวกำหนดด้วยยิ่งยากอีก อืม งั้นครูถึงอยากอยากให้พฤติกรรมแบบนี้มันหมดไปกับรุ่นนี้แหละ รู้จักไหมปีใหม่ ให้หมดกับรุ่นนี้ ครูอยากให้สร้างวัฒนธรรมพาไปให้เห็นดูกีฬาเขาอะ ได้ระดับไหนแล้ว นี่พวกเธอทุกคนภูมิใจนะว่า ไอ้เราอะ ไปดูเล็ก แต่ได้เป็นตัวแทน กับไอ้คนเก่งเยอะแยะ ในเห็นไหมในบ้านกวดมันกี่โรงใช่ไหม เยอะแยะแต่เราได้เป็นตัวแทนอืม เราก็ยังมีเสื้อใส่อันนี้ได้ได้เสื้อใส่ด้วยอืม แล้วรู้ไหม ครูก็จะดันให้ทุกคนได้ลงอ่ะ รับรองได้ลง เขาไม่กล้าขัดครูหรอก เชื่อไหม เราก็ดูเกมก่อนถ้าเราบุกได้เยอะปั๊บก็เปลี่ยนเขาออกเอาเข้าไปเพราะดูเกมดูดูเกมออกได้ ให้ได้ไปลงสักครั้งหนึ่ง ถ่ายรูปเออโอ้ครั้งหนึ่งในชีวิต ได้เล่นบอลระดับอำเภอ ไม่ใช่ได้เล่นบอลระดับโรงเรียน แชมป์ระดับโรงเรียน ให้มันภูมิใจไงคนครูจึงอยากอยากจะสร้าง จะรู้ไหมครูครูเลือกคนนะ ครูจะดูคนตั้งแต่ อยู่กับครูจารุณี ว่าครูจะสร้างใครอ่ะ ทุกรุ่น อืม ทุกรุ่นครูจะสร้างใครอ่ะ ดูพอเรียนรุ่นต่อไปพฤติกรรมเปลี่ยนไหมอืมจะเปลี่ยนครูก็จะ ไม่ค่อยคุยด้วย รู้ว่าครูชอบใครรู้ไหม ครูชอบคุยกับคนไหนคนนั้นแหละคือครูชอบคนนั้นแหละ อืม ใครที่ครูไม่ค่อยอยากคุยด้วย นั่นแหละ โปรดสังวรไว้นะอาจจะ ไม่ชอบหรือเกลียดก็ได้ <laughs> ที่ไม่อยากคุยด้วยอ่ะรู้จักไหม คนที่ครูไม่อยากคุยด้วยอ่ะอืม อันนี้คือพึงสังวรไว้กูเห็นคุยใครนั้นกูชอบคนนั้นอืม เห็นไหมครูจะครูจะต้องรู้จักเด็กแค่ทุกห้อง อืม อ่านี่ที่เหตุผลที่เลือกเอาเมื่อกี้โอ้ไปถึงไหนแล้ว คุยไปก็บอกความเป็นมาทั้งหมดอืม เลือกใครอ๋อจีจ้าก่อนใช่ไหม งั้นนินจาไม่มีปัญหาอืม เพราะ ครูอยู่กับครูตั้งแต่ปีที่แล้วเป็นเด็กปั้นอยู่แล้วอืม แล้วนินจาเนี่ยพ่อกับแม่เขาครูก็รู้จักอืม อืม แม่เขาก็ ลูกศิษย์ พี่สาวครูอืม ไอ้พวกรุ่นผู้ปกครองเธอส่วนมากจะเป็น รุ่น ลูกศิษย์ของพี่สาวครูนะเพราะอย่างพ่อไอ้คิงนี่ก็ใช่ที่ตายไป แม่ออกัสนี่ก็ใช่อืม แม่นินจานี่ก็ใช่เออ ไม่รู้นะเอออันนี้ของแต่ละคน งั้นคุณจะรู้จัก งั้นออก ไอ้นินจาครูปั้นมาแล้ว ตั้งแต่ปหนึ่งชอบตรงที่ร้องไห้ครูเยาะเย้ยเตะบอลแล้วร้องไห้โดนบอลอัด นี่คือความประทับใจที่เลือกนินจานะอืมแล้วเอานินจามาฝึกจนนินจาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใจสู้ไง นี่ครูชอบคนใจสู้ไง เล่นปั๊บเล่นแบบทุ่มเทใจสู้ ฝีมือมันถึงพัฒนาไปโรงเรียนเราจะโดดเด่นต่อไปก็คือนินจา นินจาจะต้องเป็นแบบอย่างให้กับ รุ่นต่อไปอีก เพราะจีจ้าปีหน้าแน่นอน จีจ้าโดดเด่นปีหน้าแน่ใช่ไหม นินจาก็จะคู่กับมันอีก แต่นินจายังอยู่อีกปีหนึ่ง นี่ที่ต้องเอาไว้งั้นก็เนี่ยให้เป็นหลักเขาเป็นแบบอย่างให้เขาเดี๋ยวคนก็ชอบเองอ่ะ มันปีใหม่วัยรุ่นเธอมันผิดพลาดไปอ่ะอืม ที่ครูเอาเธอมาเนี่ย กับกระแตเนี่ย เพราะอะไรรู้ไหม ไอ้กระแตเนี่ยตระกูลเธอเล่นวอลเลย์ ทั้งนั้น อืมครูปั้นทั้งนั้นเก่งทั้งนั้น มีเธอด้วยกับเขาอ่ะ ใช่ไหม อืมเพราะเธอไม่ค่อยฝึกตั้งแต่เล็กๆเนี่ยตั้งแต่ป สี่ ปห้าเธอมีทักษะ มันมาจากพ่อแม่แหละอืมเพราะแม่เก่งบอลเก่งกีฬามันก็จะมีมา อืมอย่างปีใหม่อ่ะ ครูเลือกเพราะอะไรรู้ไหม มันเป็นคนที่ล้างจานให้ครูอ่ะ อืม ตั้งแต่ตอนไม่รู้อนุบาลหรือปหนึ่งนะอืมครูชายคนอื่นมีคนอื่นเยอะ มือหน้านี้มือหน้านี้อืม แต่ปีใหม่ล้างให้ครู ผมก็จำได้นะครูจะคุยกับปีใหม่ตลอด ใช่ไหมปีใหม่ อืม นี่เลือก ส่วนท่านรองเนี่ย เพราะ เลือกมาเพราะคุณดูแล้วอ่ะ คนเล่นบอลเก่ง เพียงแต่ไม่มีทักษะ มุ่งมั่นไง มุ่งมั่นมันได้เปรียบแล้วอ่ะเหลือแต่ขาดทักษะ ให้ดูไปซ้อมวันสุดท้ายไม่เห็นเล่นกับเขาปั๊บ ไอ้พวกอาคารนี้วิ่งไปไม่เป็นเลยอืม ไปออกเล่นแบบไม่มีรูปแบบเห็นไหมอืมต่างกันเลยเห็นไหม อืม นี่แหละที่เราชนะเขาได้เพราะบอลไม่มีรูปแบบเนี่ยที่ผ่านมานี่แหละ ก็สามารถเพราะร่างกายมันแข็งแรงแล้วการเคลื่อนไหวอ่ะ เห็นไหมอย่างมีนากับออกัสอ่ะ ต้องสร้างกล้ามเนื้อให้เคลื่อนไหวมันคล่องแคล่วไง อืม มีเหมือนเนี่ยกล้ามเนื้อได้แต่ยังไม่แข็งอ่ะเธอเห็น นักบอลไอ้นักบอลไหม นักนักมวย ที่มาแบบบึ๊บเห็นไหม โอ้โหไม่รู้ว่านักมวยเห็นไหมที่เตะบอลเนี่ยมาวันแรกอ่ะอืม ดูกล้ามเนื้อว่ะหรือไม่คนที่อยู่หนองตะเคียนไหมที่เปิดบอลดีเห็นไหม ดูว่าหุ่นปั๊บนั่นคือมีกล้ามเนื้อนั่นเป็นนักกีฬา อย่างอย่างมีนา กับออกัสเนี่ยหรือสิงหาเนี่ยกล้ามเนื้อยังไม่มีไง อืมแต่ใจกันต้องฝึกสร้างกล้ามเนื้อวิ่งไง วิ่งเคลื่อนไหวเล่นกีฬาไม่อยู่กับที่ไงเป็นคนซนอ่ะมันจะ มันจะทำให้ร่างกายแข็งแรงมันไอ้ฟอร์ดเนี่ยอืมไอ้ฟอร์ดเก่งไปได้ เล่นเองเนี่ย ใช่ไหม ใช่ไหม ไอ้ฟอร์ดมันบอกชอบบอลมันก็จับมันเล่นเองเล่นเองตรงนี้มันพัฒนาไง มันการเล่นกีฬาเนี่ยกูบอกให้อยู่ที่การฝึกไง อืม อัน เหลือใครอีกว่าเยบิว เยบิวเพราะมันเป็น เป็นคนที่ชอบคุยกับครูตั้งแต่ปสองปสามมั้ง อยากเล่นตะกร้อโอ้ อยากเป็นนักตะกร้อ ไม่รู้พัฒนาทีหลังอยากเล่นวอลเลย์ เออแล้วก็เปลี่ยนเป็นฟุตบอล ดูแล้วไม่มีกีฬาไหนเด่นเท่าไหร่เลยเออ แต่ที่ที่ต้องเป็นเธอเพราะว่า ฟุตบอลชนะเขานี่เพราะยายเนี่ยยายบิวนี่แหละ ของหลัง ที่เป็นหลังที่ อ่านขาดคู่ต่อสู้และอ่านเกมบอลทำลายจังหวะเขาถึงเล่นไม่ได้ไง อืม ลองกับกระแตกระแตซอนกันดีเห็นไหม เนี่ยซอนกันดีเราถึงไม่ค่อยเสียลูกไง เรียกว่าทางบอลดี ใจสู้ใจเอานี่นี่ใจเอานี่มันนี่เป็นนักกีฬาต้องใจแบบนี้แหละ อย่างกระแตก็บอลน่ะ เธอเป็นเหมือนกูเธอเลยไอ้บีมเนี่ยชอบบอลไม่ชอบบอลแต่ถูกพ่อบังคับให้เตะบอลอ่ะอืม มันก็ไม่อยากเตะบอลอยากเตะวอลเลย์ มันทางบอลเธอก็ดีแต่หุ่นเธอมันไม่ใช่หุ่นนักบอลไงอืมเหมือนปีใหม่ก็เหมือนกันหุ่นมันเหมาะเหมาะสำหรับนักวอลเลย์ อืม เพราะวอลเลย์ มันไม่ต้องปะทะไง เล่นกีฬาที่ไม่ต้องปะทะไม่เจ็บตัวไง แต่เล่นไอ้นี่กีฬาปะทะร่างกายต้องแข็งแรงไง อืม เลือกคนแข็งแรงไปมัน ต้องมันต้องปะทะเขาไงอืมเรียกว่าเล่ปั๊บไม่ต้อง อยู่ที่เราเองมีความสามารถของเราไงนี่ ตะกร้อก็เหมือนกันไอ้ครูอยากเป้าหมายครูเนี่ยครูอยากได้ แชมป์ทั้งสามอย่างนะเอาแค่ในกลุ่มเราก่อนนะแค่สี่โรงนี้ก่อนนะ อืม กูเลยก็ได้ทั้งชายและหญิงซึ่ง จอกมากถ้าเล่นเล่นแบบนี้อ่ะ อืม เดี๋ยวกูฝึกให้ เล่นให้มัน ใจเธอรักเมื่อไหร่เล่นเมื่อไหร่ปั๊บแต่ก่อนรุ่นที่ไปแข่งไอ้นั่นนะที่การบินอ่ะ ห้าโมงเย็นอ่ะ อืมเลิกห้าโมงเย็นเล่นเนี่ยยังมีร่มอันนี้ด้วยปั๊บแต่ก่อนไม่มีตรงนี้ ก่อนถึงตะข่ายเล่นนั่นแหละอืม สอนอะไรเด็กใจรักอืม ถึงเวลาก็อยู่กันทุกคนอะทั้งห้องอะเป็นทั้งห้อง แต่พอช่วงหลังมาขาดความต่อเนื่องปั๊บ เลย นิสัยเด็กเรามันเลยเปลี่ยนไปครูจึงอยากสร้าง นิสัยเด็กเราใหม่ ให้เป็น อะคาเดมี่ของครูนี่แหละอืมเรียกว่าอะคาเดมี่ของครู ที่จะปลุกปั้นเป็นแบบอย่างให้รุ่นน้องต่อไป ถึงจบไปก็ต้องมาดูแลกัน สร้างเครือข่ายกันบ้างเดี๋ยวเรื่องกีฬา เราก็จะโดดเด่น ไม่ด้อยกว่าใคร อืม เหมือนก็เหมือนเขาก็ดึงไอ้ไอ้อะไร ไปลีโอกับอะไร อะไรปุ๊ก